เดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับเราติ๊กที่2ช่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็มากดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่ม ยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกัน30วันตรงนี้นะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ พอเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็กลับไปที่ อินสตาแกรมกันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นะครับโดยการกดที่3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางเลยนะครับในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็เป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับอะไรเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับและช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ และช่องทางสุดท้ายเนี่ยขออภัยนะครับ และช่องทางที่ 4 ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินกันเลยนะครับอาจจะเป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่เติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตัวนี้ครับยอดไลค์นะครับมีอยู่ที่ 28 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 213 ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็จะมีขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมไปแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าตาค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับเอาละครับว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดที่ปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับตรงนี้นะครับก็ จะมีให้เราเลือก2ช่องทางกันเลยนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ